ไปต่อกันที่สุราษฎร์ธานีครับเมื่อวานนี้นะครับประมาณสัก 5:30 น.ปรากฏว่าเยาวชนที่อยู่ในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 8 จังหวัดสุราษฎร์ธานีฮะเกิดก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันแล้วก็เป็นเหตุตะลุมบอลฮะตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงครับกว่าที่จะยุติเหตุการณ์เอาไว้ได้แล้วเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็มีเด็กเสียชีวิตไป1คนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพอไปตรวจค้นปรากฏว่าอาวุธที่ใช้ฮะถูกประดิษฐ์ขึ้นมา
ค่ะ
ก็เอาทั้งหินเอาทั้งเหล็กนะครับมาพันจนเป็นอาวุธบางส่วนก็มีเอาไม้มาพันกับส้อมมาพันกับมีดก็มีนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในศูนย์แล้วจากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยปรากฏว่าเด็กเนี่ยแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มสุราษฎร์ธานีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเด็กที่มาจากนครศรีธรรมราชพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่เกิดการคอมเมนต์กันฮะคือแย่งเด็กใหม่2คนที่เพิ่งเข้ามาในศูนย์
ค่ะ แล้วเหมือนบอกว่าจะให้พวกตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่ในพื้นที่
แล้วปรากฏว่าคอมเมนต์กันเมื่อวานก็เกิดเหตุตะลุมบอลขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้ทุกภาคส่วนกำลังประชุมการหาทางออกว่าจะมีการดูแลเรื่องนี้อย่างไงดีเพราะว่าอาวุธที่พบนี่นะฮะบางส่วนเขาบอกว่าเอาไปซ่อนเอาไว้ตามพงหญ้าเอาไปฝังเอาไว้ในใต้ดินด้วย
ค่ะอย่างนี้เจ้าหน้าที่ก็จะหาเจอยากขึ้นนะคะเพราะว่าอาวุธที่หามาได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธที่อยู่ในศูนย์แล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองทั้งนั้นเลยค่ะสรุปการดำเนินการแก้ไขปัญหาหลังจากที่หารือร่วมกันบอกว่าออกมา3แนวทางนะคะก็คือ1คงจะต้องไปจัดระเบียบใหม่วางแผนการตรวจค้นอาวุธใหม่นะคะไปดูว่าตรงไหนที่กลุ่มเยาวชนเนี่ยจะมีการนำอาวุธไปซุกซ่อนบ้างที่ผ่านมาถามว่ามีการตรวจค้นไหมก็มีการตรวจค้นแต่คาดว่าการฝังดินอำพรางเนี่ยมันทำให้หาได้ยากแล้วหลังจากนี้คงจะต้องเข้มงวดการตรวจมากขึ้นค่ะอาจจะตรวจทุกๆเดือนเลยก็ได้2คือต้องไปแยกกลุ่มแกนนำหรือว่าพวกหัวโจกนะคะแล้วก็ดูคนที่มีพฤติกรรมรุนแรงนำตัวไปควบคุมแยกเอาไว้ในส่วนอื่น3คืออาจจะให้ทหารเข้ามาฝึกวินัยให้โดยตรงเลย
ครับ ครับ คือคุณวงศักดิ์ประเทียบอินนะครับซึ่งเป็นรักษาราชการแทนผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 8 ก็บอกนะฮะว่าสาเหตุก็บอกเมื่อสักครู่ฮะว่ามันมี2กลุ่มทะเลาะกันเขม่นกันแย่งเด็กใหม่2คนที่เข้าไปแล้วจากนี้ไปครับก็ต้องพยายามหาวิธีการคือแก้ปัญหาอาจจะต้องให้เยาวชนเนี่ยฝึกวินัยอย่างต่อเนื่องแล้วก็ค่อยปรับเป็นระดับระดับขึ้นไปนะครับเพื่อให้เยาวชนเนี่ยอยู่ในกฎหมายอยู่ในระเบียบและไม่คิดที่จะกลับไปทำความผิดอีกซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็ไปพบทั้งอาวุธนะครับที่ประดิษฐ์เองไม่ว่าจะเป็นตัวของอาวุธดัดแปลงจากเศษเหล็กพันกับไม้ท่อนกลายเป็นมีดครับมีเหล็กแหลมนะครับกับช้อนพันเป็นอาวุธพบเนี่ยไม่ต่ำกว่า100รายการแล้วส่วนใหญ่ก็ถูกซ่อนเอาไว้ครับในพงหญ้าในท่องระบายน้ำหรือแม้กระทั่งสระที่ทำการเกษตรเนี่ยก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
บางส่วน เอาฝังดินเอาไว้ก่อนหน้านี้เคยไปตรวจสอบแล้วแต่ไม่เจอรอบนี้เจอกันถึงขั้นพังงะเลยครับเพราะว่าใช้วิธีการแบบ ชาวบ้านมากๆใช้วิธีการแบบง่ายๆมากทำอุปกรณ์ขึ้นมาเป็นอาวุธแล้วก็มีกลุ่ม2กลุ่มจากนี้ไปเขาคงต้องเข้มงวดมากขึ้น
ค่ะ ก็เด็กก็เรียนรู้วิธีการหลบเลี่ยงจากการจับกุมของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะตรงไหนดูแล้วมันปลอดภัยก็คงเอาไปซ่อนกันขณะนี้คงจะต้องเข้มงวดมากยิ่งขึ้นละค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกค่ะ
กับ กับ เห็นบอกว่าในส่วนของคดีนะครับตอนนี้ตำรวจก็จัดชุดพนักงานสอบสวน 20 นายครับเป็นการสอบสวนนะครับผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดแล้วก็จะมีการสอบถามข้อมูลจากครูฝึกอีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์นี้ก็เสียชีวิตไป1คนบาดเจ็บอีก84คนนะครับบางรายอาการสาหัสตอนนี้ยังพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่